ศูนย์อำนวยการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลภาคหนึ่งมีผลการปฏิบัติงานสำคัญในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ดังนี้ ด้านสถานการณ์แพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า คงไม่มีสถานการณ์ใดที่สร้างความตระหนกให้ประชาชน และเป็นบททดสอบที่สำคัญของศรชล คือคลัสเตอร์ตลาดกลางกุ้ง อำเภอเมืองสมุทรสาคร จังหวัดสมุทรสาคร ศรชลภาคหนึ่งร่วมกับหน่วยงานต่างๆได้บูรณาการตรวจเชิงรุกในหมู่แรงงานภาคประมงรวมถึงจัดทำมาตรการควบคุมการเข้าออกของเรือประมง การขนถ่ายสัตว์น้ำ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง การจัดตั้งชุดตรวจสกัดกั้นการเคลื่อนย้ายแรงงานต่างด้าว ทั้งทางบกและทางทะเล ประกอบด้วย หน่วยต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่ง ฐานทัพเรือสัตหีบ กองพันสารวัตรทหารเรือที่สอง และเรือในบัญชีกำลังของศรชลภาคหนึ่ง ตั้งแต่เดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึงเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งผลการปฏิบัติสามารถควบคุมการแพร่ระบาดสู่แรงงานประมง โดยไม่มีรายงานผู้ติดเชื้อในกลุ่มแรงงานเรือประมงเพิ่มขึ้น จนกระทั่งสถานการณ์คลี่คลายลง ซึ่งถือได้ว่าเป็นสมุทรสาครโมเดล อีกหนึ่งเหตุการณ์คือ คลัสเตอร์ซอยกลางนา อำเภอเมืองตราด จังหวัดตราด ผลการสอบสวนโรคยืนยันว่ามีการแพร่ระบาดจากแรงงานต่างด้าวไปสู่เรือประมง ศรชลภาคหนึ่ง โดยศรชลจังหวัดตราด และศูนย์ควบคุมความมั่นคงท่าเรือจังหวัดตราด ได้ดำเนินการจัดตั้ง ศูนย์ควบคุมเรือประมงจังหวัดตราด ในสถานการณ์โรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โดยนำสมุทรสาครโมเดลมาประยุกต์ใช้ ซึ่งจากการปฏิบัติตามมาตรการดังกล่าว สามารถยับยั้งโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ในลูกเรือประมงได้ภายใน สี่สิบเอ็ด วัน ส่งผลให้ยังคงเกิดการขับเคลื่อนของเศรษฐกิจภาคการประมงได้อย่างต่อเนื่อง จากกรณีตรวจพบแรงงานในเรือประมงติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า จำนวน สี่สิบห้า คน ศรชลจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ และศูนย์ควบคุมความมั่นคงท่าเรือจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ จึงได้บูรณาการร่วมกับหน่วยงานต่างๆ เช่นเดียวกันได้นำสมุทรสาครโมเดลมาประยุกต์ใช้งาน ควบคุมเรือประมงที่มีผู้ติดเชื้อจำนวน สิบสอง ลำ ให้อยู่ในพื้นที่ควบคุมในทะเล เพื่อไม่ให้มีการแพร่ระบาดของเชื้อระหว่างแรงงานในเรือประมงกับแรงงานบนฝั่ง เมื่อวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ศูนย์ปฏิบัติการ ศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด สิบเก้า เห็นชอบให้เรือ ยู เอส เอ็น เอส Charles Deal กองทัพเรือสหรัฐอเมริกา เข้าเทียบท่าเรือในประเทศไทย เพื่อเข้ารับการซ่อมบำรุง ท่าเรือศรีราชาฮาร์เบอร์ ศรชลภาคหนึ่ง อำนวยการให้หน่วยต่างๆ ปฏิบัติตามคำสั่งของศบค ซึ่งเป็นตามขั้นตอนอย่างเคร่งครัด รวมถึงชี้แจงให้ทางเจ้าหน้าที่ทหารสหรัฐอเมริกา เข้าใจสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ในประเทศไทย ทำให้ได้รับความร่วมมือปฏิบัติตามมาตรการเป็นอย่างดี ไม่ส่งผลกระทบต่อความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ ด้านสถานการณ์ความขัดแย้งประมงพื้นบ้าน จากเหตุการณ์กลุ่มประมงพื้นบ้านเรือคาดหอยแครงใช้เครื่องมือทำการประมงผิดกฎหมายณบริเวณคลองตำลุจังหวัดชลบุรีทำให้เกิดการเผชิญหน้ากันกับเจ้าหน้าที่ส่งผลให้เรือตรวจการของกรมประมงเสียหายและเจ้าหน้าที่ได้รับบาดเจ็บจำนวนสามนายศรชลภาคหนึ่งศรชลจังหวัดชลบุรีและศูนย์ควบคุมความมั่นคงท่าเรือจังหวัดชลบุรีได้ร่วมกับหน่วยงานหลักในศรชลตลอดจนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในจังหวัดชลบุรีและชาวประมงพื้นบ้านร่วมกันหาทางแก้ไขปัญหาโดยร่วมกันจัดตั้งองค์กรชุมชนเข้มแข็งเพื่อทำการประมงพื้นบ้านที่ยั่งยืนต่อไป จากเหตุการณ์กลุ่มประมงพื้นบ้านรวมตัวกันเรียกร้องค่าชดเชยและการเยียวยาจากผลกระทบของโครงการพัฒนาท่าเรืออุตสาหกรรมมาบตาพุดระยะที่สามโดยมีการนัดรวมตัวกันนำเรือออกมาปิดอ่าวเพื่อกดดันจำนวนมากกว่า สองร้อย ลำ ศรชลจังหวัดระยองและศูนย์ควบคุมความมั่นคงท่าเรือจังหวัดระยองได้เข้าไปมีบทบาทในการประสานความเข้าใจระหว่างการนิคมอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยสำนักงานท่าเรืออุตสาหกรรมมาบตาพุดและประชาชนกลุ่มประมงพื้นบ้านเพื่อลดความขัดแย้งดังกล่าวการดำเนินการของศรชลภาคหนึ่งสร้างความพอใจให้กับกลุ่มเรือประมงพื้นบ้านไม่เกิดการประท้วงอีกทั้งยังทำให้การนิคมอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยสามารถเริ่มก่อสร้างได้ตามแผน ทางนี้ศรชลจังหวัดระยองและศูนย์ควบคุมความมั่นคงท่าเรือจังหวัดระยองได้จัดทำแผนเผชิญเหตุเพื่อรองรับกรณีเกิดเหตุการณ์ความขัดแย้งที่รุนแรงและได้มีการซักซ้อมเพื่อเพิ่มความพร้อมหากเกิดสถานการณ์การชุมนุมทางทะเลที่มีความรุนแรงเกิดขึ้น ด้านสถานการณ์การป้องกันการทำผิดกฎหมายจากเหตุการณ์เรือน้ำมัน เอ็ม ที Stopperlot สัญชาติบาฮามัสที่บรรทุกน้ำมันดิบจากแท่นขุดเจาะอัปสราประเทศกัมพูชาประมาณ สามหมื่นแปดพัน ตันกรอสเข้ามาจอดทอดสมอบริเวณมาบตาพุดจังหวัดระยองกระทรวงการต่างประเทศกัมพูชาได้ประสานขอความร่วมมือให้ควบคุมเรือ เอ็ม ที Stopperlot และส่งให้กับประเทศกัมพูชาศรชลภาคหนึ่งโดยศรชลจังหวัดระยองและศูนย์ควบคุมความมั่นคงท่าเรือจังหวัดระยองได้บูรณาการร่วมหน่วยงานต่างๆได้แก่ทัพเรือภาคที่หนึ่งเจ้าท่าภูมิภาคสาขาระยองด่านศุลกากรมาบตาพุดด่านควบคุมโรคติดต่อจังหวัดระยองขึ้นตรวจสอบเรือแต่ไม่พบการกระทำผิดทั้งนี้เรือ เอ็ม ที Stopperlot เดินทางออกจากจุดทอดสมอไปเมืองท่าบาตัมประเทศอินโดนีเซียเมื่อวันที่สามกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ศรชลจังหวัดสมุทรสงครามและศูนย์ควบคุมความมั่นคงท่าเรือจังหวัดสมุทรสงครามบูรณาการหน่วยงานต่างๆในพื้นที่ตรวจพบว่ามีการตัดและชำแหละเรือบริเวณตำบลแหลมใหญ่คือเรือมงคลสมุทรแปดใบอนุญาตหมดอายุตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เจ้าท่าภูมิภาคสาขาสมุทรสงครามจึงได้แจ้งดำเนินคดีแก่เจ้าของเรือและผู้ใช้เรือจากกรณีดังกล่าวศาลจังหวัดสมุทรสงครามได้พิจารณาคดีความผิดผู้กระทำการยุบและทำลายเรือโดยไม่ได้รับอนุญาตมีโทษปรับทางพินัยจำนวน เจ็ดพันห้าร้อย บาท จากกรณีเจ้าหน้าที่กรมศุลกากรท่าเรือแหลมฉบังตรวจยึดเฮโรอีนน้ำหนักกว่า สาม ร้อยสิบสี่จุดหกสาม กิโลกรัม เมื่อวันที่ ห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พบว่าเป็นการซุกซ่อนไว้ในถังสีอะคริลิกจำนวน หนึ่งร้อยสามสิบสี่ หีบห่อบรรจุในตู้คอนเทนเนอร์ เตรียมนำส่งไปยังเครือรัฐออสเตรเลีย ศรชลภาคหนึ่ง จึงสั่งการให้หน่วยงานในศรชลภาคหนึ่ง บูรณาการเครือข่ายเฝ้าระวัง การลักลอบลำเลียงยาเสพติดเคมีภัณฑ์และสารตั้งต้น ผ่านท่าเรือหรือก่อนเข้าประเทศ ให้ตรวจสอบเฝ้าระวังและป้องกัน เมื่อวันที่ สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ศรชลจังหวัดตราด และศูนย์ควบคุมความมั่นคงท่าเรือจังหวัดตราด ได้รับรายงานว่ามีเรือประมงอวนลากต่างชาติ ได้ลุกล้ำเข้าทำการประมงในน่านน้ำไทย ทางปลายแหลมเทียน อำเภอเกาะกูด จังหวัดตราด ประมาณ ยี่สิบเก้า ไมล์ จึงได้ประสานแจ้งไปยังหน่วยเรือลาดตระเวนชายแดนทัพเรือภาคที่หนึ่ง จัดเรือออกลาดตระเวนค้นหา และได้ตรวจพบเรือประมงต่างชาติ จึงนำเรือเข้าดำเนินการจับกุมเรือ แต่เรือดังกล่าวได้หลบหนีเข้าน่านน้ำประเทศกัมพูชา กรณีเหตุการณ์ มิสเตอร์ซัลวาดอร์ นิล มาลาลี อายุ ห้าสิบ ปี ลูกเรือชาวฟิลิปปินส์ที่เดินทางมากับเรือปรินซ์ลูเปิร์ต สัญชาติปานามา กำหนดเข้าเทียบที่ท่าเรือจังหวัดชลบุรี เสียชีวิตบนเรือ แพทย์ประจำบริษัทมีความเห็นว่าเกิดจากหัวใจล้มเหลว ไม่ติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ด่านควบคุมโรคท่าเรือศรีราชา และศรชลจังหวัดชลบุรี ประสานการปฏิบัติกับเข้าตรวจสอบขั้นตอนต่างๆ ให้เป็นไปตามข้อกฎหมายปัจจุบันตัวแทนเรือดำเนินการขอเอกสารอนุญาตจากกรมศุลกากร เพื่อเคลื่อนย้ายส่งศพผู้เสียชีวิตกลับประเทศเรียบร้อย ศรชลภาคหนึ่งยังคงมุ่งมั่นในการปฏิบัติหน้าที่การบังคับใช้กฎหมาย แก้ไขปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้น เพื่อรักษาไว้ซึ่งผลประโยชน์ของชาติทางทะเล เกิดความมั่งคั่งอย่างยั่งยืน เพื่อความผาสุกของชาวไทยในพื้นที่รับผิดชอบของศรชลภาคหนึ่งสืบไป